อืมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้อยก็จะมีเมนูหลอกเด็กมาแนะนำนะคะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะเป็นสลัดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่ทำไปแล้วก็อย่ารำคาญกันนะ สลัดของเราวันนี้นะคะก็จะเป็น ง่ายๆเป็นเมนูหลอกเด็กนะคะสำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยชอบทานผักนะคะเราก็จะมี มีนี่ มีข้าวโพดเห็นไหม ข้าวโพดกระป๋องนะคะแล้วก็หรือถ้าใครจะใช้ข้าวโพดสดก็ได้นะอาจจะดีกว่านะคะแล้วก็จะมี หอมหัวใหญ่ นะคะหอมหัวใหญ่เห็นไหม หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้เห็นหรือเปล่าเอ่ย นะคะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็จะมี แตงกวาดอง นะคะอันนี้ดองเองนะจะบอกให้ <laughs> ไม่ใช่น้องน้องไม่ได้ดองเองหรอกมีเห่าดองนะคะแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ นะคะ เอ่อสำหรับ ของเรานะคะที่ไทยนะคะถ้าไม่มีแตงกวาดองก็ใช้เป็นแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่เป็น สับปะรดก็ได้นะคะจะใช้สับปะรดสดหรือว่าจะใช้สับปะรดเอ่อ สับปะรดกระป๋องก็ได้นะคะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีมายองเนส ของน้อยใช้มายองเนส light นะคะ มี เกลือ เกลือแล้วก็มี พริกไทย นะคะของน้อยก็จะเป็นพริกไทยแบบนี้หรือว่าจะใช้เป็น พริกไทย ป่นแบบนี้ก็ได้นะคะพริกไทยละเอียดป่นละเอียดอะไรประมาณนี้แล้วแต่ชอบแต่น้อยน่ะชอบแบบนี้ น้อยน่ะไม่ชอบแบบนี้ ปกติก็เป็นคนไม่กินพริกไทย <laughs> นะคะแล้วก็ สำหรับ นี่นะคะก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่นะคะถ้าใครจะใช้แค่กุ้งก็ได้หรือว่าจะใช้แค่ปลาหมึกก็ได้อะไรเงี้ยของน้อยก็ใช้เป็นรวมมิตรละกันอีอ้วนชอบนะคะ อันดับแรกนะคะแล้วก็ เอา ข้าวโพดนี่นะคะใส่ เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อน ถ้าเป็นข้าวโพดกระป๋องนะคะเทออกให้หมดเลยนะคะเทออกให้หมดเลยน้ำในน้ำเทน้ำมันออกนะคะอย่าเทข้าวโพดออกนะ รู้นะต้นถ้าเขาบอกอย่างนั้นเพิ่นจะพูดอย่างนั้น <laughs> นะคะแล้วก็ เอาทุกอย่างใส่ลงไปในชามผสม แบบนี้ นี่สำหรับเด็กๆนะคะเพราะมันมีข้าวโพดด้วย มันก็จะออกเค็มๆหวานๆนิดนึงข้าวโพดกระป๋องนะคะแล้วก็เป็น หอมใหญ่นะคะแล้วแต่เทคนิคนะใครจะสับให้มันละเอียดอะไรขนาดนี้ก็ได้นะคะใส่ลงไป ไม่พอถ้าทางจะน้อยใส่ลงไปอีกนิดนึง ไม่ค่อยถูกกับหอมใหญ่ ใครๆก็เป็นใช่ไหม คือแบบว่าจับพี่แกทีไรเนี่ยร้องไห้ทุกทีเลยคิดถึงบ้าน อะไรอย่างนี้ ของน้อยนะคะเทคนิคมันก็จะหั่นเป็นซีกแบบนี้ก่อน หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็จับมันรวมกันแล้วก็หั่นเป็นซีกแบบนี้ แล้วก็ ซอยมันซอยซอยซอย หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ได้แล้ว อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าถ้าชอบหอมใหญ่ ก็ใส่ไปเยอะๆ ใส่ลงไป เราปิดประตูครัวไว้นะคะไม่งั้นตัวเล็กจะมากวน <laughs> ไอ้เหนียวเหงา ใครที่ทำเป็นแล้วนะเมนูนี้นะ ขอโทษนะคะ <laughs> อย่ารำคาญกันกันละกันก็สำหรับใครที่เพิ่งจะรู้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะสำหรับเอาไว้ทำกินกับเพื่อนก็ได้ ถ้ามีปาร์ตี้เป็นเมนูกินเล่น กับขนมปังก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมี มีอ่าถาดพายอะไรเงี้ยพายสำเร็จรูปอะไรเงี้ย แค่ถาดมันนะ ไอ้ถาดเล็กๆอ่ะเป็นอันเล็กๆอ่ะพายแป้งพายที่เขาทำสำเร็จแล้วค่ะ เอาอันนี้ใส่ก็ได้นะก็อร่อยดีกินกับแครกเกอร์ก็ได้ แต่ที่นี่กินกับขนมปัง แล้วก็เป็นกวาดอง เทใส่ลงไป ลงเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตึ๊บ อ้อลืมซีฟู้ดใส่ทุกอย่างลงไปด้วยกันเอามันลงไปเลยชามผสมจะเล็กไปไหมเนี่ยดีดีตอนนี้นะคะเราก็ต้มไข่เสร็จแล้ว ได้ไข่ต้มแล้วนะคะ คันถ้าว่าจะปอกเปลือกมันก็จะนานไปนะคะมีง่ายๆนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปใน YouTube you like or something like that เออ YouTube you like อะไรประมาณนี้วู้ ใช้บ่อยมันมันมันไม่ใช่ว่าลืมนะคะ มันเป็น มันเป็นความเคยชิน เพราะว่าเรา เราพูดแต่ภาษาอังกฤษกับ ภาษาโปแลนด์อะไรเงี้ย มันก็จะมีหลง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 บ้าง เป็นความเคยชิน แต่ถ้าถามว่าลืมภาษาไทยไหมบอยลืมเด้อค่ะบอยลืมภาษาลาวโพมนะคะ ก็เลยนะคะ แล้วก็มาขวดโหลเปล่าๆนะคะ ใส่ไข่ลงไป หนึ่งฟอง สองฟอง สองฟองกำลังดีนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แต่อย่าให้เต็มนะคะ ก็ไข่มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำให้พอดีกับไข่ แล้วเราก็ปิดฝา ปิดแน่นๆเลย แล้วเราก็เชฟ นะคะสักพัก วางไว้นะคะ โอเคต้องจะต้อง นานนิดนึง โอเค แล้วก็ปอกไข่เสร็จแล้ว ปอกไข่เสร็จแล้วนะคะสำหรับไข่นะคะเราก็ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆทำเป็นลูกเต๋าเขียนลูกเต๋าหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆจริงๆแล้วนะคะของเรามันมี มันมีมีมันมีไอ้นี่ นะคะ เอาไว้ทำให้ไข่มันเป็นไอ้ชิ้นเล็กๆแต่ว่า ไม่ถนัดอะ ไม่ถนัดมัน ใช่ไหมล่ะนะคะจากกันนี่เลยล้างมือให้สะอาดด้วยนะเฮ้ แล้วนะ ก็ตัด ระวังมือด้วยนะลูก นะคะ คือ เวลาการทำกับข้าวนะแบบนี้นะคะมันก็จะความเร็ว ใส่น้ำตาลเข้าห้าตัวทำไปแล้วนะ เอาไว้ทำให้ที่มันข้น มันจะมีแตงกวาที่มีน้ำตาลอ่ะไม่ได้นะคะ มันก็แบบมีหนาวเนาะเขาก็จะทำ เป็นห้องเย็นห้องที่แบบอากาศข้างนอกเข้าได้มันก็จะเย็นตลอดอะไรเงี้ยมันห้องเก็บของข้างๆห้องครัวนี่ก็จะเป็น มันก็จะมีอยู่ประมาณกี่องศา แปดบวกแปดอะไรเงี้ยเออ ข้างนอกก็จะประมาณ ข้างนอกนอกบ้านจะประมาณตอนนี้นะคะจะประมาณบวกหนึ่งหรือบวกสอง ข้างในก็จะเป็นประมาณบวกเสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน ชามผสมเยอะนะ คน คือแบบส่วนตัวคนชอบกินมายองเนส มายองเนสกับไข่ มายองเนสก็ไข่อะเนาะ แล้วคนที่นี่เขากินมายองเนสกับไข่นะ ก็จะต้มไข่ไข่สุกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ผ่าครึ่งแล้วก็มายองเนสแปะไว้ข้างบนอะไรเงี้ยเออ ไข่ก็กินไข่กินไข่กับไข่ ก็อร่อยดีนะกินเล่น ไปไป คือถ้าใครไม่มีแตงกวาดองก็ใช้สับปะรดอะไรอย่างเงี้ย สับปะรดสดก็ได้สับปะรดกระป๋องก็ได้ อ่ะ แล้วก็คนกันแล้ว เสร็จแล้วนะคะเกลือ อร่อยเกลือนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม นี่หน่อย ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะไม่ขอเป็นอีนี่แล้วกัน นั่นไม่ชอบพริกไทยเอ้นั่นเวลาเวลาเวลาเรากินมันก็จะมีเป็นเม็ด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 ไม่ชอบ ชอบเป็นผง คือแบบให้มีกลิ่น พริกไทย กินไปว่ามีพริกไทยแต่ไม่รู้สึกว่าเคี้ยวมันอะไรเงี้ยเออชอบแบบนั้นเลยแต่ถ้าเป็นไอเนี่ยเวลาเราบดลงไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นเป็นชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรเงี้ยไม่ชอบอ่ะเออ คน คนมันไป สลัดประเภทพวกนี้นะคะจะให้อร่อยจริงๆนะทำทิ้งไว้ก่อนก่อนก่อนทานนะคะสัก ชั่วโมงนึง ทุกอย่างมันจะเข้ากันดีมากอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะอร่อยมาก นะคะ เนี่ยทำทำแบบนี้ทีไรนะคะคนตัวโตอีอ้วนอ่ะ มีเท่าไหร่กูกินหมดอะไรเงี้ย แกชอบนะคะสลัดนี้ได้มาจากแม่กับพ่อ คุณแม่อีวาน่ากับคุณพ่ออันเชย นะคะ เขาสอนมา แม่ก็บอกมาจริงๆมันก็เหมือนมันมันมันก็ไม่ยากหรอกก็คือมีส่วนผสมปุ๊บก็เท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 ใส่มันลงไปอะไรเงี้ย แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ชิม คือไอ้สลัดเนี่ยนะคะมันก็จะมีรสชาติออก เค็มๆหวานหวานจากข้าวโพดอะไรเงี้ยแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงจากแตงกวาดองแล้วก็สับปะรดอะไรเงี้ย อืม อร่อยฮะ หรือถ้าใครชอบหวานก็ เติมน้ำตาลได้นะคะ อืม เติมน้ำตาลได้ เสร็จแล้ว ขนม สลัด ซีฟู้ดสลัด แบบคนโปแลนด์โปแลนด์นะคะ เสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ ถามว่า กินกับอะไร เดี๋ยวสาธิตสาธิตก็เสร็จแล้วนะคะสลัดนะคะของน้อยนะคะใครที่ถามว่ากินกับอะไรได้บ้างก็กินเล่นเพียวๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็ แต่ของน้อยนะคะวันนี้มีขนมปังฝรั่งเศสนะคะ บ้านเราแถวบ้านเขาเอิ้นเขาเขาจีนะ <laughs> ก็ตักมันลงไป ตักมันลงไป นะคะ อย่างนี้ เราก็ได้มันแล้วปึ๊บ ชับคู่กัน น่ากินไหม <laughs> น่ากินไหมติ๊ด เสร็จแล้วค่ะเมนูง่ายๆเมนูหลอกเด็กน้อยนะคะ เอาไว้ให้ ทำให้เด็กๆที่บ้านทานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย